ชาวบ้านหมู่ที่ห้า ตำบลบ้านค่า อำเภอเมืองจังหวัดลำปางจำนวนสี่คนประกอบด้วยนายวิรัตแสงทับทิมนางน้อยของเดิม นางสุพรรณหมายมั่นและนายไพฑูรย์แสงทับทิม เดินทางเข้าพบนายธวัชชัยเทิดเผ่าไทยผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม เนื่องจากที่ผ่านมาหลังถูกนายสุวรรณหมายมั่นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบุกเข้าทำร้ายร่างกาย โดยใช้อาวุธปืนตีที่ศีรษะและตบตีและต่อยตามร่างกาย และพวกตนได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.บ้านเอื้อมแล้วนั้นต่อมาตนเองถูกโทรศัพท์ลึกลับ โทรมาข่มขู่ให้ถอนแจ้งความในเรื่องดังกล่าวมิฉะนั้นอนาคตข้างหน้าจะไม่ปลอดภัย และด้านพนักงานสอบสวนเองขณะนี้ก็ยังไม่มีการออกหมายเรียกผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวไปรับทราบข้อกล่าวหาแต่อย่างใด โดยทางพนักงานสอบสวนแจ้งว่าอย่างน้อยต้องใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันหรือเดือนครึ่งจึงออกหมายเรียกผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวได้เพราะต้องรอใบรับรอง จากทางแพทย์ซึ่งขัดจากความเป็นจริงเป็นอย่างมากเพราะคดีดังกล่าวมีหลักฐานชัดเจนมีผู้เสียหายถึงสี่คนพนักงานสอบสวนเองสามารถใช้ดุลพินิจออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามารับทราบข้อกล่าวหาได้ทันที โดยไม่ต้องรอใบรับรองของแพทย์ และเมื่อผลใบรับรองของแพทย์กลับมา ทางพนักงานสอบสวนสามารถแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้ ซึ่งตนเองเกรงว่าจะเป็นมวยล้มจึงอยากให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเข้ามาตรวจสอบเรื่องดังกล่าว และตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยกับนายสุวรรณหมายมั่นผู้ใหญ่บ้าน เพราะที่ผ่านมามีลูกบ้านตกเป็นเหยื่อผู้ใหญ่บ้านรายนี้แล้วสามรายโดยกลุ่มตนเป็นรายที่สี่เพราะที่ผ่านมาสามรายผู้ใหญ่บ้านไปอาละวาดแล้วเรื่องก็เงียบหายไปด้านนายธวัชชัยเทิดเผ่าไทยผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าที่ผ่านมาตนเองไม่เคยทราบเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งครั้งนี้เป็นการฟังความข้างเดียวแต่เดี๋ยวหลังจากทราบเรื่องทั้งหมดตนจะสั่งการให้นายสุทัศน์ อติวรรณพัฒน์ จากจังหวัดลำปางรับข้อมูลจากชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บพร้อมสั่งตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยกับนายสุวรรณหมายมั่นผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวซึ่งน่าจะรู้ผลภายในสามสิบวัน ซึ่งถ้าผลสอบพบว่ามีความผิดจริงจะดำเนินการทางวินัยอย่างเฉียบขาด
ก็ในส่วนที่มาร้องเรียนนะฮะเนื่องจากเป็นการรับฟังข้างเดียวก่อนนะฮะก็ผมเลยให้ทางผู้เสียหายเนี่ยก็ไปเขียนหนังสือร้องเรียนมาที่ผมนะฮะผมก็จะได้เอาเรื่องนี้เนี่ยแจ้งไปให้หน่วยปฏิบัติเนี่ยไปดำเนินการในเรื่องของการหาข้อเท็จจริงมาว่าเป็นยังไง หากกระทำความผิดจริงนะฮะก็คงจะดำเนินการในเรื่องของทางวินัยให้นะครับสำหรับในเชิงคดีอาญาเนี่ยเนื่องจากทางผู้เสียหายเนี่ยได้ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วก็คงให้ทางตำรวจว่าไปในส่วนนี้นะครับ